สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราอยู่กันที่โรงเรียนเสาให้วิมลวิทยานุกูล ไปกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ พวกเราเป็นตัวแทนนิสิตนะครับปริญญาโทจากสาขาวิชาการบริหารการศึกษามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาสัมภาษณ์ท่านผู้บริหารนะครับท่านผู้อำนวยการโรงเรียนเสาให้วิมูลวิทยานุกูลครับก่อนอื่นเลยต้องขออนุญาตให้ท่านผู้อำนวยการได้แนะนำตัวสักเล็กน้อยครับ
ค่ะ กุสุมาวดีคีรีค่ะผู้อำนวยการโรงเรียนเสาให้วิมลวิทยานุกูลศิษย์เก่าม.เกษตรค่ะป.เอกพระพิเศษรุ่นหนึ่ง
ครับ
คือการเรียนรู้สมัยปัจจุบันนะคะในเรื่องของเทคโนโลยีเรื่องของการที่เรา มีวิวัฒนาการเรื่องของการเรียนรู้ที่ทันสมัยให้เหมาะสมกับศตวรรษที่ 21 เนี่ยคนที่มีภาวะผู้นำคนที่เป็นผู้บริหารเนี่ยควรที่จะต้องเรียนรู้ให้ทันกับโลกปัจจุบันนะคะว่าเอ๊ะเขาเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรแล้วในส่วนตรงนี้ก็ถ้าเรามองก็คือมองในระดับโลกไปเลยแล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือมองในเรื่องยุทธศาสตร์ของชาติก่อนว่าในชาติเราเนี่ยต้องการคนแบบไหนอย่างไรแล้วก็มองในนโยบายของแต่ละระดับที่เป็นหน่วยงานต้นสังกัดของเรานะคะแล้วก็เราจะทำยังไงเนี่ยเพื่อให้ได้ที่จะตอบสนองต่อตรงนั้นนะคะก่อนอื่นก็คือมันต้องพัฒนาที่ตัวเราเองก่อนผู้นำเนี่ยจะต้องก้าวทันโลกอ่ะหมายความว่าเรียนรู้สิ่งต่างๆเรียนรู้นโยบายเพื่อที่เราจะสามารถที่จะไปสนองต่อนโยบายนั้นทีนี้พอ รู้แล้วเราจะทำยังไง
ครับ
เราก็ต้องพัฒนาที่ตัวเราเองก่อนนะคะพัฒนาที่ตัวเราเองว่าสมมติว่าโลกปัจจุบันเนี่ยการที่จะสอนเด็กเด็กต้องเรียนรู้จาก IT เด็กสามารถเรียนรู้ด้วยตัวเองเราก็ต้องเหมือนกันเราก็ต้องพัฒนาเรื่องของ ICT ของเราเองและนอกจากนั้นก็คือไม่ใช่พัฒนาตัวเราเองอย่างเดียวได้เพราะคนที่มีส่วนสำคัญต่อนักเรียนก็คือครูเพราะฉะนั้นเราต้องมีหน้าที่สนับสนุนนะคะให้ครูเนี่ย มีภาวะ สามารถที่จะทำให้เด็กได้ประสบเป็นเด็กที่ศตวรรษที่ 21 ได้เนี่ยแต่เราก็ต้องรู้ว่าเด็กศตวรรษที่ 21 เป็นยังไงใช่ไหมคะเราก็ต้องให้ครูเข้าใจด้วยว่าเขาเป็นแบบไหนและครูจะต้องเปลี่ยนอย่างไรอย่างเงี้ยค่ะเราในฐานะของผู้บริหารก็คือมี1พัฒนาตัวเอง2ส่งเสริมคุณครูเพื่อไปให้นักเรียนไปสู่เป้าหมายนั้นๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะในส่วนของตรงนี้แล้วก็ในที่ถ้าว่าเรื่องของความเสมอภาคเด็กในแต่ละที่แต่ละคนก็ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นสิ่งที่วัตถุประสงค์ของตัวพี่แล้วกันเนาะถือว่าเป็นรุ่นพี่ตัวพี่เองก็คือหมายความว่าอยากที่จะให้เด็กได้ ได้เรียนรู้ให้เด็กได้มีโอกาสได้ทัดเทียมกับโรงเรียนอื่นๆอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเราก็มีส่วนที่ สื่ออุปกรณ์อะไรต่างๆที่เรามีนะคะเราก็ต้องสนับสนุนแล้วก็ในเรื่องของเด็กที่ ด้อยโอกาสเด็กที่ขาดโอกาสในหลายๆเรื่องเราก็ต้องส่งเสริมอย่างเช่นหาทุนการศึกษาหาวัสดุอุปกรณ์หรือจัด กิจกรรมต่างๆที่เด็กที่ไม่สามารถไปจัดได้เองอย่างตัวอย่างเช่นบางทีในเรื่องของทัศนศึกษาเงี้ยเราคิดว่าเอ๊ะทัศนศึกษาไปเมื่อไหร่ก็ไปได้อย่างที่โรงเรียนนะคะกำหนดว่าอย่างเงี้ยอยากให้เด็กในม.3 ได้ไปดรีมเวิลด์ทำไมเราถึงบอกว่าอยากให้เขาไปดรีมเวิลด์ซึ่งจริงๆแล้วมันก็คือสถานที่เล่นที่อะไรแต่มันเป็นสถานที่เล่นที่เด็กๆใฝ่ฝันอยากจะไป
จริง
ใช่ไหมคะและในฐานะของเราเองเนี่ยเราก็เป็นข้าราชการมีเงินเดือนระดับเนี้ยเวลาเราพาลูกไป ครั้งหนึ่งค่าใช้จ่ายเยอะพอสมควรนะเราก็ไม่ได้พาไปทุกครั้งแต่ละถ้าเราพาเด็กไปในฐานะที่เป็นโรงเรียนเราก็จะได้ส่วนลดตรงนั้นนะคะแล้วคือเด็กก็ได้มีโอกาสตรงนั้นครั้งหนึ่งเขาอาจจะได้แค่ได้เคยไปใช่ไหมคะหรือแม้กระทั่งเด็กที่มีเงินเขาพ่อแม่เขาพาไปได้แต่การที่จะไปกับเพื่อน เนี่ยไม่เหมือนกันไปกับเพื่อนกับไปกับพ่อแม่มันไม่เหมือนกันใช่ไหมเพราะฉะนั้นอย่างเงี้ยก็เปรียบเทียบในส่วนของความเสมอภาคเราก็คือในเมื่อเขาด้อยโอกาสจากที่อื่นมาเราต้องเติมเต็มในส่วนนั้นให้เขาอย่างเงี้ยค่ะ ก็เมื่อกี้ก็คือตัวอย่างนะคะ
ครับผม
อาจจะพูดไปก่อนคำถามด้วยซ้ำนะคะพูดไปก่อนคำถามก็คือในเวลาเราทำงานกันกับคุณครูนะคะสิ่งที่บางทีผู้บริหารคิด ทีมบริหารคิดไม่สามารถที่จะทำได้ประสบความสำเร็จแต่ถ้าครูรู้ด้วยกับเราว่าเราคิดยังไงและเราอยากให้เป็นแบบไหนอย่างเงี้ยเราก็จะพาทีมไปได้เพราะฉะนั้นการทำงานต่างๆเนี่ยก็คือต้องร่วมคิดร่วมทำร่วมวางแผนร่วมแก้ปัญหาอะไรต่างๆร่วมกันอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นการร่วมกันก็คือครูต้องรู้กับเราแล้วบางทีคุณครูอ่ะเขาเก่งในหลายๆเรื่องนะคะผอ.บางทีแค่มองภาพกว้างแต่คนที่ปฏิบัติงานจริงๆคือคุณครูเพราะฉะนั้นเราจะทำยังไงให้คุณครูเนี่ยมาทำงานกับเราได้ ให้ตั้งใจที่สำคัญคือสิ่งที่ต้องการมากที่สุดคือ ความจิตวิญญาณของความเป็นครูที่จะมีไม่ว่าถ้าครูมีจิตวิญญาณความเป็นครูแล้วไม่ว่าจะทำอะไรประสบความสำเร็จได้ทั้งนั้นในส่วนตรงนี้ก็คือเอาเรามีหน้าที่ส่งเสริมเนาะส่งเสริมครูเพื่อที่จะให้เขา ปฏิบัติงานได้ทั้งส่งเสริมเรื่องจิตวิญญาณความเป็นครูก่อนเรื่องวัสดุอุปกรณ์อะไรต่างๆที่เขาต้องการสนับสนุนเราก็มีหน้าที่ตรงนั้นนะคะรวมถึงขวัญกำลังใจที่ให้บางครั้งก็มีการเนาะในเนี่ยเนาะเขาจะรู้ดีว่าบางครั้งเนี่ยบางครั้งหนูก็ติดภารกิจแต่มันต้องไปปฏิบัติหน้าที่เราก็จะดูกรณีไปอย่างเงี้ยสมมติว่าผอ.บอกว่าต้องไป ทัศนศึกษาไปดูไปศึกษาดูงานต่างแต่เราติดงานของการเรียนอย่างเงี้ยแล้วก็ก็ขออนุญาตมาเป็นกรณีหรือบางทีคุณพ่อคุณแม่ป่วยก็ขออนุญาตมาอย่างเงี้ยเราก็อนุโลมแต่พอถึงเวลาเราต้องตามงานให้ทันนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ เนี่ยเรื่องของการบริหารก็บางครั้งเราทั้งใช้อะไรนะทั้งศาสตร์และศิลป์เนาะ
ค่ะ
บางครั้งในเรื่องของกฎระเบียบเราก็ต้องปฏิบัติตามนั้นแต่ในเมื่อมันมีเหตุจำเป็นเราก็ต้องเอาใจเขามาใส่ใจเราเนาะ เป็นความที่เป็นคนไทยคนหนึ่ง เป็นคนไทยคนหนึ่งที่ต้องการให้ประเทศชาติเจริญรุ่งเรืองเทียมนานาอารยประเทศแต่ประเทศเราจะเจริญได้ก็ต้องมาอยู่ที่คนและคนที่สำคัญที่สุดก็คือเด็กนักเรียนนะคะเด็กนักเรียนที่จะเติบโตไปที่จะพัฒนาอย่างเนี้ยแล้วในการที่เราเป็นข้าราชการเราต้องทำให้เต็มที่
ค่ะ
การเป็นครูหน้าที่ของครูผู้บริหารก็คือครูนะ
ใช่
หน้าที่ของครูก็คือพัฒนาเด็กอันนี้แต่คือความท้าทายเราจะทำยังไงให้เด็กเป็นคนดีก่อน
ค่ะ
นะคะเป็นคนดีก่อนแล้วทีเนี้ยพอเขาเป็นคนดีในส่วนของความรู้ความสามารถเขาก็จะเรียนรู้ได้เองพอถึงว่าเป็นคนดีเรียนรู้เป็นคนเก่งแล้วเนี่ยเขาก็จะเอาความรู้ความเก่งเนี่ยไปช่วยพัฒนาประเทศ อันนี้คือ
ค่ะ
แล้วในยุคนี้เนาะสิ่งที่ต้องพัฒนามากที่สุดความท้าทายก็คือเนี่ยแหละคือเรื่องของสอนให้เป็นคนดี จริงๆที่คิดไว้ก็คือมันไม่มีปัญหาใดไม่มีทางออก
อืม
มันมีทางออกเสมอแต่ว่าเราก็ต้องค่อยๆคิดค่อยๆทำแต่สมมติว่าถ้าเกิดมันมีปัญหาเนี้ยเราก็เอ๊ะมันเกิดจากอะไรแล้วก็มาวิเคราะห์ก่อนว่าเกิดจากอะไรแล้วเราทำสิ่งที่เราทำไปมันถูกหรือมันผิดมันเพราะอะไรแล้วก็มองในมุมมองค่ะเอ๊ะแล้วที่มันเกิดเหตุเนี้ยถ้าสมมติเกิดเพราะคนนี้ด้วยแล้วก็เพราะคนนี้ทำอะไรเขาคิดยังไงคือเราต้องเอามุมมองของเขาไปด้วยนะคะและที่สำคัญคือ เรา ไม่ยอมแพ้ <laughs> ไม่ยอมแพ้กับมันในเรื่องพาทำมาเกิดปัญหานี้แล้วก็หาทางไปมันมีทางออกทางที่จะนั้นไปได้ ก็เองตัว พี่เองเนาะก็อยู่ทั้งตั้งแต่โรงเรียนเล็กอะตั้งแต่โรงเรียนเล็กมาก่อนเลยตั้งแต่เด็ก40เด็ก70ครู2คนครู3คนอย่างเงี้ยเรา ก็เห็นในความที่แตกต่างของอันนั้นอะแต่ขณะที่อยู่ตรงนั้น <coughs> อย่างในหลวงบอกว่าให้บริหารท่ามกลางความขาดแคลนเพราะฉะนั้นไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้อะเราทำได้ ก็เราอยู่ตรงนั้นเราก็บริหารให้เต็มที่ที่เรามีนะในตัวของการบริหารเองแต่พอเรามาถึงโรงเรียนในใหญ่ขึ้นเนี่ยเรารู้แล้วเรามีประสบการณ์น้องๆขาดประสบการณ์อะไรโรงเรียนน้องๆในเมื่อโรงเรียนเรามีโอกาสตรงเนี้ยอย่างที่มาใหม่ๆก็คือน้องก็บอกขอคอมพิวเตอร์ขออะไรที่เราไม่ใช้แล้วอย่างเงี้ยเราก็มีส่วนในการที่อันไหนที่เรารุ่นโรงเรียนพี่ไม่ใช้ก็สนับสนุนให้โรงเรียนน้องไปอย่างเงี้ยก็ดีแม้กระทั่งเรื่องของบุคลากรเรื่องของวัสดุอุปกรณ์เรื่องอะไรก็เราก็จะช่วยได้ ก็ ในฐานะของพี่เนาะคะพี่
ค่ะใช่
ในสิทธิ์ของเกษตรก็ได้รับการอบรมสั่งสอนซึ่งเป็นต้นแบบของ เราอะทั้งในฐานะของผู้บริหารที่ครูบาอาจารย์ทำและเป็นตัวอย่างให้เราเนี่ยท่านก็ยังเป็นห่วงแม้กระทั่งเราจบมาแล้วท่านบอกครั้งก็ยังเป็นห่วงเราก็บอกว่ามีท่านอาจารย์ท่านหนึ่งบอกไปเราไปสอนมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งเนาะ
ค่ะ
ไปสมัยใหม่ๆท่านก็บอกว่าเอ้ยหนูก็ต้องหนูไปสอนที่นี่เป็นไงอาจารย์คะอาจารย์เชื่อมั่นถึงว่าถ้าหนูไปแล้วหนูก็ยังรักษาเกียรติของม.เกษตรนะคะมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์อยู่หนูก็จะทำให้เต็มที่นะคะในส่วนตรงนี้แต่ใครจะเป็นยังไงหนูไม่ทราบแต่หนูว่าทำให้เต็มที่นะคะในฐานะที่เป็นข้าราชการ ของแผ่นดินคนหนึ่งนะคะก็จะปฏิบัติหน้าที่ของข้าราชการที่ดีอย่างให้ทำตามกฎตามระเบียบในฐานะที่เราเป็นผู้บริหารเนี่ยเราจะบอกเขาได้เราจะบอกครูได้เราต้องทำตัวเป็นตัวอย่างก่อนนะคะเราทำตัวเป็นตัวอย่างทั้งเรื่องของการพัฒนาตนเองทั้งเรื่องของการปฏิบัติตนนะคะเรื่องของการวิชาการที่เราจะต้องค้นหาค้นคว้าต่อไปแล้วก็ที่สำคัญก็คือ เรียนรู้ไปด้วยกันไม่ผู้บริหารสมัยนี้คือฉันเป็นผู้บริหารฉันต้องสั่งแค่นั้นไม่ใช่ผู้บริหารคือคนที่พาทำคนที่นำคนที่แล้วก็บางครั้งไปด้วยกัน
ค่ะ
นำเสร็จบางครั้งก็ต้องจูงบางครั้งก็เกาะคอกอดคอกันไปก็คือต้องแบบนั้นนะคะ
ค่ะ
ต้องช่วยกันไม่ใช่ว่าฉันเป็นผู้บริหารฉันสั่ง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 อย่างเงี้ยไม่ได้นะคะก็ให้ทำงานกันด้วยความรักเราเวลาเราอยู่กันเราก็บอกว่าถือว่าเป็นครอบครัว
ครับ
ค่ะ
คนที่น้องๆหน่อยก็เป็นน้อง เด็กๆหน่อยก็เป็นลูกอย่างเงี้ยนะคะอยากให้ผู้บริหารคิดว่าตัวเองอ่ะเป็นทีมงาน
ครับ
ค่ะ
เป็นทีมงานเป็นคนที่พาเป็นคนที่อำนวยความสะดวกเขาเป็นที่พึ่งให้เขาได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับก็ในนามของตัวแทนนิสิตปริญญาโทนะครับสาขาวิชาการบริหารการศึกษามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการไปอย่างสูงนะครับที่ได้มามอบประสบการณ์แล้วก็มุมมองการบริหารงานนะครับให้กับพวกเราได้ฟังนะครับนับว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยกับพวกเราในการปฏิบัติงานนะครับหรือว่าการเป็นผู้บริหารในอนาคตครับต้องขอบพระคุณอีกครั้งครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ